แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะขอกล่าวขอบคุณทางคปภ.และผู้จัดงาน Thailand InsurTech Fair 2022 ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เชิญดิฉันมาเพื่อจะมาร่วมกับงานในวันนี้ หัวข้อของเราในวันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องของกลยุทธ์ที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาสู่ระบบดิจิทัลและความยั่งยืนของธุรกิจประกันภัยค่ะ ทุกวันนี้หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็ทำผ่านทั้งออนไลน์และก็ดิจิทัล ในขณะเดียวกันลูกค้าก็มีความคาดหวังสูงมากเพราะต้องการการบริการแบบตลอดเวลา แล้วก็รวมไปถึงการให้บริการแบบไร้รอยต่อ แล้วก็เป็นแบบเฉพาะบุคคล รวมไปถึงเป็น one stop shop ด้วย จริง ๆ แล้วระบบนิเวศทางด้านดิจิทัลก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ อย่างเช่นการสร้าง partner ในระบบนิเวศของการเงิน ก่อให้เกิดความสามารถในการเคลื่อนไหวเร็ว และสามารถจะพัฒนาต่อไปโดยเฉพาะการนำเสนอคุณค่าให้กับลูกค้าเป็นรายบุคคล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในยุคนี้ เรามีการประมาณการว่าภายในปี 2025 เราคาดว่าผู้นำทางธุรกิจประมาณ 75% ของในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะใช้ขีดความสามารถด้านดิจิทัลและก็ดิจิทัลแพลตฟอร์มในการจะปรับ value chain ของบริษัทตัวเองนั้นให้เข้ากับตลาด เมื่อพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นค่อนข้างจะอิงกับระบบดิจิทัลแล้ว ข้อมูลที่เราไม่เคยมีมาก่อนในอดีตนั้นกลายเป็นสิ่งที่เราได้มาจากการเชื่อมต่อนี้ ซึ่งก็ก่อให้เกิดความสามารถในการจะปกป้องและก็คุ้มครอง เพื่อป้องกันระบบต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวได้ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจประกันภัย แม้ว่าในโรคระบาดที่เกิดขึ้นจะก่อให้เกิดความยากลำบากมากมาย แต่ก็ทำให้เราได้พิสูจน์ถึงความมั่นคงของระบบการเงินในเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีหลายคนที่เขามองหาความคุ้มครองในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ช่องทางทางด้านดิจิทัลในการซื้อหาหรือหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประกันภัย และก็รวมไปถึงความคุ้มครองต่างๆ ปัจจุบันนี้ผู้บริโภค 2 ใน 3 ของมาเลเซียนั้นซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยผ่านทางช่องทางออฟไลน์แบบดั้งเดิม แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีสัดส่วนของประชาชนในอัตราส่วนเท่าๆกันที่เขาอยากจะใช้บริการทางระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ในข้อนี้ทางรัฐบาลและก็ทางอุตสาหกรรม เราก็เลยพยายามจะพัฒนาระบบดิจิทัลขึ้นมา ในมาเลเซีย ซึ่งหลายๆองค์กรนั้นก็มีกลยุทธ์ทางด้านดิจิทัลระยะยาวมารองรับด้วย นอกเหนือจากนั้น จากภาพรวมของนวัตกรรมทางด้านดิจิทัลที่เราเห็น เราก็ได้เห็นถึงความเร่งด่วนที่จำเป็นจะต้องรับมือกับประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราก็เห็นว่าภาวะโลกรวนนั้นก่อให้เกิดภาวะอากาศรุนแรงทั่วโลก ทั่วโลกนั้นเกิดการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลมาจากภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างมากขึ้น และก็เกิดขึ้นมากขึ้นมากกว่าในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา ในปี 2021 ความสูญเสียต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดความสูญเสียมากกว่า 343,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเฉพาะเอเชียที่เป็นภูมิภาคที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมากที่สุด เราได้เคยเห็นทั้งพายุและก็ภาวะแล้งที่หนักขึ้น นานขึ้น และก็ถี่ขึ้นกว่าที่เราเคยเห็นมาก่อน ซึ่งก็ก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจที่มากขึ้นไม่ว่ากับทั้งทางรัฐบาลกับทางธุรกิจและก็ทางในแต่ละบ้านนะคะ ซึ่งก็ก่อให้เกิดผลกระทบกับทางภาคการเงินอย่างมาก ในปีที่แล้วในมาเลเซีย เราได้พบกับสิ่งที่เรียกได้เลยว่าเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 1971 เลย ซึ่งก็ก่อให้เกิดผลเสียทางธุรกิจที่มีมูลค่าขนาดประมาณ 5,300 ล้านริงกิต ถึงประมาณ 6,500 ล้านริงกิตเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นเราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆที่เราไม่ควรมองข้าม ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา สัดส่วนของประชากรในโลกเราก็เติบโตขึ้นมาเกือบ 2 เท่า จนเกือบถึง 8,000 ล้านคนแล้ว ซึ่งก็ก่อให้เกิดความท้าทายในเรื่องของการออกนโยบายและรัฐบาลในการที่จะจัดสรรทั้งงบประมาณและทรัพยากรที่มีจำกัดให้เหมาะสมทุกประเทศนะคะ รวมถึงมาเลเซียกำลังเผชิญหน้ากับภาวะสังคมสูงวัย และก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ทั้งในปัจจุบันและก็รวมไปถึงในอนาคตด้วย การที่มีสัดส่วนของประชากรในวัยทำงานลดลง รวมไปถึงมีประชากรสูงวัย จะก่อให้เกิดภาระกับระบบสาธารณสุข และก็รวมไปถึงก่อให้เกิดแรงกดดันกับระบบต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเราจึงต้องออกแบบและก็พัฒนาการคุ้มครองทางด้านการเงินให้พัฒนาไปขั้นหนึ่ง ใน segment ด้านการเงินนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่ได้รับผลอย่างมาก รวมไปถึงอุตสาหกรรมภาคประกันภัยจำเป็นจะต้องทำการ transformation และก็ปรับบทบาทของตัวเองเพื่อจะตอบสนองต่อความต้องการที่ก็ปรับเปลี่ยนไปมากกว่าที่จะรอให้เกิดขึ้นก่อนที่จะรับมือ เราจำเป็นจะต้องเป็นผู้นำในด้านนี้ และด้วยความก้าวหน้าทางด้านดิจิทัลเราได้เห็นโอกาสต่างๆมากมายในอุตสาหกรรมนี้ที่จะสามารถจะปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเพื่อจะรองรับความเปลี่ยนแปลงสำหรับในวันนี้ที่ฉันอยากจะพูดถึง3ส่วนด้วยกัน ที่นวัตกรรมนั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของอุตสาหกรรมทางประกันภัยของมาเลเซีย และก็รวมไปถึงมุมมองของทางแบงก์เนการามาเลเซียได้ช่วยเหลือทางภาคอุตสาหกรรมได้อย่างไร อันดับแรกก็คือเพื่อจะปิดช่องว่างในเรื่องของความคุ้มครองของประกันภัย ข้อ2ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ และข้อ3ก็คือการขยายโอกาสในอนาคตของทางประกันภัยให้เกินไปกว่าแค่คุ้มครอง แต่ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ และก็รวมถึงคำนึงถึงความยั่งยืนด้วย อันดับแรกคือการปิดช่องว่างระหว่างความคุ้มครองกับประกันภัยที่มีอยู่ ในมาเลเซียนั้นเรามีความแตกต่างและก็ช่องว่างสำหรับกลุ่มหลายๆคนที่เขาอาจจะต้องการ ความคุ้มครองด้านการเงินถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ซึ่งก็เป็นชนกลุ่มใหญ่มาก ซึ่งก็รวมไปถึงทั้งแนวทางปฏิบัติที่เรามีมาก่อนที่เราพบว่าเราอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการติดต่อกับลูกค้า แล้วก็อาจจะไม่ได้สามารถเคลมหรือเข้าถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ได้ ความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป รวมไปถึง อายุของประชากรที่เปลี่ยนไปก่อให้เกิดโอกาสใหม่มากมายกับอุตสาหกรรมประกันภัยในการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกับลูกค้าได้มากขึ้น อุตสาหกรรมของเราสามารถจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมในเชิงบวกเพื่อจะปรับโปรไฟล์ความเสี่ยงและก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของลูกค้าได้ นอกเหนือจากนั้นยังมีรูปแบบของการคุ้มครองที่อาจจะมีความเหมาะสมกับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มทำงานในรูปแบบของเศรษฐกิจใหม่และก็รวมไปถึงคนที่เพิ่งเริ่มงานด้วย นอกเหนือจากนั้นเรายังมีความขาดแคลนในเรื่องของการคุ้มครองถ้าเกิดเหตุอย่างเช่นเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่นภัยพิบัติที่เกิดจากไฟหรืออุบัติเหตุอย่างอื่นที่จะก่อให้เกิดการกระทบทางธุรกิจซึ่งเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เพราะว่าหลายๆประกันที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนักหรืออาจจะราคาสูงเกินเอื้อมไปนี่คือสิ่งที่ดิจิทัลสามารถจะเข้ามามีบทบาทได้อย่างยิ่งระบบนิเวศทางดิจิทัลและก็ Internet of Things หรือ IoT นั้นก่อให้เกิดโอกาสเพราะว่าเราได้เห็นทั้งระบบอัตโนมัติและข้อมูลจำนวนมหาศาลที่สามารถจะช่วยให้เราสามารถจะทำให้ประกันนั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นซึ่งก็จะเป็นการกลุยทางเปิดให้โอกาสกับ รูปแบบของความคุ้มครองที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเพื่อจะตอบโจทย์ของกลุ่มบางกลุ่มที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นซึ่งก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนแต่แน่นอนไม่ใช่แค่ความฝันแต่เริ่มเป็นความจริงแล้วค่ะเราได้เห็นตัวอย่างของการสร้างความร่วมมือซึ่งเป็นโมเดลแบบที่เราไม่เคยมีอย่างเช่นกับผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมอย่างอีคอมเมิร์ซหรือทางแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งความร่วมมือต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดโอกาสในการจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นประกันขนาดเล็กๆที่สามารถจะให้ผู้บริโภคสามารถซื้อหาได้ณจุดที่ชำระสินค้า นอกเหนือจากนั้น เราสามารถจะใช้เทคโนโลยีที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่อย่างเช่นตรวจจับ น้ำตาลในเลือด ที่จะช่วยให้เราสามารถจะมาปรับ ความคุ้มครองอย่างเช่นกำแพงที่เคยเกิดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานที่ไม่สามารถจะเข้าถึงประกันได้นวัตกรรมต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบด้วยกันซึ่งมันไปเกินกว่าแค่ตัวแค่ผลิตภัณฑ์แล้วแต่ก็รวมไปถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับทั้งระบบทางธุรกิจเลยรวมไปถึงตัวอย่างอย่างเช่นสถาบันการเงินที่เป็นดิจิทัล ในขณะเดียวกันทางผู้กำกับการอย่างแบงก์เนการามาเลเซียก็มีบทบาทอย่างยิ่งในการจะช่วยให้เกิดตลาดที่มีพลวัตสูงเช่นนี้ นอกเหนือจากการก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆและก็รวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่ด้วย Ditto Framework หรือว่างานศึกษาของเราได้มีการตีพิมพ์ในปีที่ผ่านมาที่ย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมและก็สามารถจะเข้ามาแข่งขันได้รวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพนี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามมองหาในตัวของคนที่จะเข้ามาสมัครเพื่อจะเข้าร่วมโครงการกับเรา จากรายงาน Ditto นั้นเราเชื่อว่าจะสามารถจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เคยเป็นปัญหามาก่อนในอุตสาหกรรมนี้ในมาเลเซียรวมไปถึงการเพิ่มการเข้าถึงของประกันภัยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย และในขณะเดียวกันเป็นการขยายความคุ้มครองอย่างเช่นการดูแลทางสุขภาพระยะยาวให้กับกลุ่มประชากรสูงวัย และก็ให้ความคุ้มครองกับธุรกิจให้กับ SME ที่จะสามารถคุ้มครองกรณีไม่คาดฝันได้ และก็รวมไปถึงภยันตรายใหม่ๆอย่างเช่นภัยทางด้านไซเบอร์ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีการร่าง framework ที่สำหรับธุรกิจดิจิทัลด้วย ซึ่งคนที่เข้ามายื่นเรื่องนั้นเขาก็ต้องแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถทางด้านดิจิทัล และก็รวมไปถึงสามารถจะช่วยเราปิดช่องโหว่ทางด้านความคุ้มครองในมาเลเซีย เพื่อจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้มาทำงานร่วมกับเราในการเดินทางครั้งนี้ นอกเหนือจากผู้เล่นใหม่นั้น เรายังมีการวาดวิสัยทัศน์ถึงแพลตฟอร์มที่จะเป็นแพลตฟอร์มแชร์ข้อมูล ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการจะก่อให้เกิดโอกาสให้ประกันและความคุ้มครองเข้าถึงได้มากขึ้น ผ่านทางโครงสร้างราคาที่โปร่งใสและความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากขึ้น จาก Financial Sector Blueprint ที่ตีพิมพ์ในปี 2022 เราพบว่าต้นทุนค่ารักษาพยาบาลส่วนบุคคลนั้น จริงๆ แล้วก็เป็นต้นทุนที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศอื่นใน Southeast Asia ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของเราที่เรามองว่าเราต้องการจะสร้างแหล่งข้อมูล เพื่อจะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นศูนย์กลางให้กับอุตสาหกรรมในการจะร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในระบบนิเวศของธุรกิจเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้จะช่วยให้เราสามารถจะจัดการข้อมูลและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเคลม ซึ่งจะช่วยให้ทางอุตสาหกรรมนั้นสามารถจะรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลในจำนวนมากได้อย่างเป็นระบบระเบียบได้อย่างรวดเร็วด้วย ซึ่งก็จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของต้นทุนที่ดีขึ้น และก็สามารถจะลดต้นทุนต่างๆ โดยเฉพาะการใช้ Minimum Cost Sharing Model เป็นต้น โดยรวมแล้วเราต้องการจะสร้าง Building Block ที่สำคัญกับการก่อให้เกิดระบบนิเวศที่มีข้อมูลที่เปิดเผยแบบ Open Data ในอีก 5 ปีที่มาถึงนี้ เราต้องการจะทำงานร่วมกับทางธนาคาร แล้วก็รวมไปถึงทางผู้เล่นด้านประกันภัย และก็ประกันภัยด้วยเพื่อจะหาตัวอย่างการใช้งานที่จะก่อให้เกิดผลกระทบในวงกว้างได้ อันดับที่ 2 เราต้องการจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในอุตสาหกรรม เรามองว่าในเรื่องของความคุ้มครองนั้น มันต้องเป็นไปมากกว่าแค่ quote ไปที่เคลม ตลอดช่วงของโซ่อุปทานเราจะต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคในรูปแบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และในขณะเดียวกันเราก็ต้องการจะให้ปรับการเคลมในรูปแบบที่เป็นเอกสารกระดาษมาสู่รูปแบบใหม่ที่ใช้ดิจิทัลเข้ามาให้มันราบรื่นมากขึ้น กระบวนการในเรื่องของการซื้อแล้วก็การเคลมนั้นยังเป็นกระบวนการที่มีความซ้ำซ้อนมาก ซึ่งเราก็สามารถใช้ดิจิทัลเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องออกแบบแอปพลิเคชันเหล่านี้ โดยให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เรามองว่าเราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเคลมตลอดช่วงกระบวนการ โดยการเปลี่ยนและก็ปรับตามกระบวนการที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันนี้มีทั้งเอกสารที่ซับซ้อนและเวลาที่ใช้เวลานานมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเคลมที่เกี่ยวกับรถยนต์เป็นต้น ทางแบงก์เนการามาเลเซียเราใช้พยายามจะกรุยทางให้กับทาง ผู้ที่เป็นผู้ให้การประกันเพื่อจะให้ขั้นตอนการเคลมนั้นเป็นดิจิทัลมากขึ้น เราต้องการที่จะให้กระบวนการของทั้งอุตสาหกรรมนั้นแปลงเป็นดิจิทัลทั้งหมดโดยเฉพาะในกระบวนการการเคลม เราจะให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ในการที่จะให้ทุกอย่างเชื่อมถึงมากขึ้น โปร่งใสมากขึ้น และให้ กระบวนการนั้นไร้รอยต่อมากขึ้น เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ประกันรถยนต์ ซึ่งก็รวมไปถึง การเปิด กระบวนการที่เป็นโซลูชันที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านนี้แบบครบวงจร เพื่อจะช่วยพัฒนาให้วงการ ประกันภัยรถยนต์และก็การเคลมนั้นเป็น วันที่ทันสมัยมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นเราต้องการจะเชื่อมโยงกับ ระบบดิจิทัลและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลมมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะหาวิธีการในการจะทำให้การจ่ายเงินชดเชยนั้นเป็นอัตโนมัติได้อย่างไร หรือการใช้ Parametric Insurance การทำประกันหรือสัญญาแบบ Parametric นั้นช่วยให้เราสามารถจะเข้าถึงผู้รับประกันหรือผู้ให้การประกันได้ดีมากขึ้นด้วยระบบอัตโนมัติ จากการศึกษาในสหราชอาณาจักรจาก Department of International Development การใช้ การประกันแบบ Parametric นั้นสามารถที่จะ มีประสิทธิภาพมากกว่า ถึง 3.5 เท่าในการตอบสนองต่อเหตุไม่คาดฝัน โดยเฉพาะทางภัยธรรมชาติสำหรับคนที่เป็นเหยื่อนั้น ความเร็วที่มากขึ้นขนาดนี้ส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตของเขาอย่างมาก นอกเหนือจากนั้น Parametric Insurance ยังมีบทบาทอย่างมากในเรื่องของการ ตอบสนองในกรณีฉุกเฉินที่เป็นภัยธรรมชาติในระดับชาติ ซึ่งคอนเซปต์เดียวกันนี้สามารถจะเข้ามาใช้ประยุกต์ใช้กับเรื่องของการคุ้มครองในรูปแบบดั้งเดิมได้บ้าง ในทั้งมาเลเซียและในหลายภูมิภาค แต่ว่าในขณะเดียวกันเราอาจจะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงอื่นๆอย่างเช่น ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับ การเดินทาง สภาพอากาศ หรือไซเบอร์ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อทั้ง supply chain ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถจะได้รับประโยชน์จากระบบ การให้เงินชดเชยในรูปแบบใหม่นี้ ซึ่งก็มีโอกาสอย่างมากมายที่เชื่อว่าทางภาคอุตสาหกรรมจะสามารถจะนำไปทดสอบ แล้วก็ทำโครงการนำร่องต่างๆ ได้ ทางฝั่งพวกเราที่แบงก์เนการามาเลเซียเราต้องการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่จะเอื้ออำนวยให้ทางอุตสาหกรรมสามารถจะทดลองแล้วก็ทดสอบนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ โดยเฉพาะในส่วนที่อาจจะต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็มีแผนในการที่จะทำ Sandbox เพื่อจะให้ผู้เล่นนั้นเข้ามา แล้วก็สามารถจะทำการทดสอบ แล้วก็เข้าสู่ตลาดได้เร็วมากขึ้น โดยการทำให้กระบวนการในการกำกับดูแลนั้นเรียบง่ายขึ้น แล้วก็เสริมขีดความสามารถให้กับการดำเนินการต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงปลายปีที่จะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีหลายๆคนจากทางอุตสาหกรรมนั้นเข้ามาร่วม รวมไปถึงทางฝั่งที่เป็น FinTech กับ InsurTech ด้วย เพื่อจะเข้ามานำเสนอโซลูชันทางด้านความคุ้มครองที่มีความทันสมัยมากขึ้นผ่านทาง Sandbox ของเรา ข้อที่ 3 นั้น ในเรื่องของการขยายวงในเรื่องของ การเสริมขีดความสามารถในการรับประกันและคุ้มครอง และก็ความยั่งยืนของอุตสาหกรรมในระยะยาว ผู้ที่ให้บริการทางด้านประกันภัยนั้นจริงๆมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาไว้ซึ่งอนาคตของอุตสาหกรรม และก็รวมไปถึงการปกป้องความเสี่ยงต่างๆด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราก็มักจะให้คำแนะนำที่ดีกับคนที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วในเรื่องของการคุ้มครอง นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของการจัดการกับความเสี่ยงนั้น มันก็มีพัฒนาการอย่างมากในปัจจุบัน และก็จะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมจากการ ชดเชยสูญเสีย ป้องกันความสูญเสีย และก็ป้องกันล่วงหน้า อนาคตของเรานั้น เราจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียผ่านทั้ง 3 หลักด้วยกัน อันดับแรกก็คือเพิ่มการตระหนักรู้ของระดับความเสี่ยงในปัจจุบันกับกลุ่มผู้ที่ถือประกันอยู่ ข้อที่ 2 ก็คือแนะนำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรม และข้อ 3 ก็คือสร้างแรงจูงใจเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกับผู้ถือประกัน 2 หลักแรกนั้นจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกันอย่างยิ่ง และก็มักจะพบกันในตัวอย่างของการบริหารจัดการความเสี่ยง และก็รวมถึงระบบ Early Warning ที่เราได้เคยเห็นกัน อย่างเช่น เรื่องของ Trigger สำหรับการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็น Missed Safety Task Notification เป็นต้น หรือว่าการแจ้งเตือนน้ำรั่วเป็นต้น เพื่อจะกระตุ้น ให้เกิด การดูแลล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ Telematics ก็สามารถจะให้เราดึงข้อมูลจากสิ่งต่างๆ อย่างเช่นระบบ ที่เป็นดูแลสภาพภูมิอากาศหรือระบบความปลอดภัยต่างๆ เพื่อจะมาประกอบการพิจารณา ในขณะเดียวกันเราต้องการจะแก้โจทย์อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยง ซึ่งตรงนี้อย่างเดียวก็ไม่พอ เราจะต้องมีการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมในเชิงที่ยั่งยืนมากกว่านี้ด้วย แล้วเราก็เชื่อว่าทางผู้ให้ประกันนั้นก็สามารถจะช่วยให้ลูกค้าเห็นถึงผลประโยชน์หรือรางวัลที่เขาสามารถจะทำได้ในการจะปรับพฤติกรรมตัวเองให้ปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพที่ดีมากขึ้น องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้จะก่อให้เกิดรูปแบบใหม่ได้ อย่างเช่น การให้คะแนน driving score ที่เราจะมีคะแนนผู้นำที่บอกว่าคนที่เขาสามารถจะได้คะแนนสูง ยิ่งขับปลอดภัยก็ยิ่งได้คะแนนสูง แล้วก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เขาในการได้รับส่วนลดเบี้ยประกันเป็นต้น ซึ่งโมเดลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ทั้งความชำนาญการนอกเหนือไปจากแค่ธุรกิจประกันเท่านั้น ซึ่ง ในโลกดิจิทัลใหม่นี้ทางแบงก์เนการามาเลเซีย เราก็ได้พยายามจะปรับรูปแบบการ outsource และก็รูปแบบการบริหารจัดการและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงทางด้านดิจิทัลเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เกี่ยวข้องไปถึงเรื่องของการสร้าง partner ทางด้านดิจิทัลที่เรากำลังค้นคว้ากันอยู่ เพื่อจะทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของความเสี่ยง แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการเคลม และก็เอื้ออำนวยให้เกิดนวัตกรรมต่างๆในด้านนี้ได้สำหรับทางฝั่งอุตสาหกรรมนั้นเราก็มองว่าสำคัญเช่นเดียวกันสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นแบบดั้งเดิมที่จะลองหาโอกาสจากการสร้าง partner กับหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นสตาร์ทอัพ บริษัทอื่น หรือว่าหน่วยงานที่ทำงานด้านการวิจัยทางด้านพฤติกรรม เพื่อจะออกแบบนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ที่จะก่อให้เกิดแรงจูงใจในด้านการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแทน และก็รวมถึงการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันตัวกลางหรือ agent เนี่ยก็ต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่า partner ของเราเนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปและอาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของเรา แล้วเราอาจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อจะให้สามารถแข่งขันในตลาดต่อไปได้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมองในแง่ของการรับมือกับความเสี่ยงด้านภาวะภูมิอากาศเราก็กำลังมองในเรื่องของ การลดความเสี่ยง แล้วก็ดูถึงผลประโยชน์ที่อาจจะได้ ซึ่งก็รวมไปถึงนวัตกรรมและนโยบายต่างๆ เพื่อให้ไม่เกิดช่องว่างในทางเศรษฐกิจและสังคม ในขณะที่เรากำลังพัฒนาไปสู่โลกที่มีคาร์บอนต่ำมากขึ้น ทางแบงก์เนการามาเลเซียและกลตของมาเลเซียนั้นก็ได้สร้างคณะกรรมการพิเศษเฉพาะเพื่อจะดูแลภาวะอากาศรวมที่เราเรียกว่า JC3 เพื่อจะพยายามหาแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันกับทางภาคอุตสาหกรรมการเงิน ซึ่งก็เชื่อว่าทั้งผู้กำกับการและผู้บริหารจากทางผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารหรือประกันภัย ด้วยกันเนี่ยเราสามารถจะสร้างความเห็นพ้องต้องกัน และก่อให้เกิด action ทางด้านภาวะภูมิอากาศใน 5 ด้านด้วยกัน การบริหารความเสี่ยง การกำกับการ Green Finance และนวัตกรรม ข้อมูลและการสร้างขีดความสามารถ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีความร่วมมืออย่างต่อเนื่องกับทั้งในระดับชาติและในระดับภูมิภาคเพื่อจะก่อให้เกิด การดำเนินการที่เป็นไปในทางเดียวกันโดยเฉพาะในการรับมือกับภาวะภูมิอากาศที่แบงก์ในกาลามาเลเซียเราใช้นวัตกรรมทางด้านแนวทางในการปฏิบัติเพื่อจะให้เกิด การปฏิบัติที่ดีและก็สร้าง framework ที่สามารถจะทำได้ไปพร้อมกันโดยเฉพาะในเรื่องของการประเมินความเสี่ยง ผ่านทางการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เราจึงทำความเข้าใจได้มากขึ้นว่า สถาบันทางด้านการเงินนั้นมีมุมมองเกี่ยวกับความเสี่ยงทางด้านสภาวะภูมิอากาศได้อย่างไรและก็ช่วยที่จะให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในการเข้าถึงผู้บริหารของสถาบันการเงินให้เขาพิจารณากับความเสี่ยงด้านภาวะภูมิอากาศมากขึ้นผ่านทางแพลตฟอร์มนี้เพื่อเป็นการสรุปการนำเสนอในวันนี้นะคะเรามองว่าโอกาสสำหรับอุตสาหกรรมประกันเพื่อจะส่งมอบมูลค่าที่ดียิ่งขึ้นให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกด้านนี้ก็ถือว่าเปิดกว้างมากขึ้นดังนั้นก็จึงเป็นหน้าที่สำหรับผู้เล่นด้านประกัน แล้วก็ InsurTech แล้วก็ FinTech ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและก่อให้เกิดนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ ดิฉันเชื่อว่าการพูดคุยในการสัมมนาในวันนี้ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมรวมไปถึงอุตสาหกรรมประกันภัยไม่ใช่แค่ในมาเลเซียและประเทศไทยแต่น่าจะทางภูมิภาคได้ด้วยค่ะถ้าเกิดทุกท่านสนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Malaysia Financial Sector Blueprint ก็สามารถจะดาวน์โหลดผ่านทางลิงก์ที่เราแชร์ให้หลังจากการนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการสัมมนาในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ